เด็จวัดระฆัง ถ่ายภาพขยายให้ท่านผู้ชมชมดูเนื้อดูพิมพ์ พิมพ์ถูกต้องผู้ชม หลวงวิจารณ์ เจียระไน ออกแบบแม่พิมพ์พระอุโบสถผู้ชมนี่ สวยที่สุดในโลก เนื้อผู้ชม ชัดเจนผู้ชมนี่ เอาของจริงของแท้มาให้ท่านผู้ชม ผสมเนื้อหยกผู้ชม หยกบดนี่ กล้ามเป็นมัดๆ ผู้ชมนี่ สวยที่สุดผู้ชมนี่ คราบน้ำตาลคราบเข้มผู้ชมนี่ เนื้อสมเด็จผู้ชมพระ นี่ มวลสารครบทุกประการ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ ไหล่ซ้ายจะสูงกว่าไหล่ขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวา ฐานสิงห์เอียงซ้ายอย่างชัดเจน ฐานใหญ่จะยุบตรงกลางเล็กน้อย ใต้ฐานใหญ่ตรงด้านขวาขององค์พระจะมีเนื้อเกิน ทุกพิมพ์ทุกองค์ พระสมเด็จผู้ชมจะมีเนื้อเกินใต้ฐานใหญ่ นี่ฐานใหญ่นี่ ขอบจะปิ้นทุกองค์ผู้ชม จะปิ้นขึ้นขอบเส้นประคับพิมพ์นี่ จะปิ้นให้ท่านผู้ชมชมนี่ สวยที่สุดในโลกผู้ชม สีน้ำตาลอ่อนผู้ชม นี่ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ สีธรรมชาติ ท่านผู้ชมสวยที่สุดในโลก นี่เปิด 30 ล้าน สนใจติดต่อได้ รักแร้ด้านซ้ายจะลึกกว่าด้านขวา ท่านผู้ชมนี่ สวยที่สุดในโลกผู้ชมนี่ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชม ออกสีน้ำตาลอ่อนๆ ผู้ชมนี่ผิว ชัดเจนผู้ชม สนใจติดต่อได้ พระแท้ 1,000,000 เปอร์เซ็นต์ผู้ชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long จบเพียงเท่านี้